สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง เส้นทางแห่งความสุขค่ะ ถ้าถามว่าใครอยากมีความทุกข์ให้ยกมือขึ้น คงไม่มีใครยกมือแน่นอน ใครๆก็อยากมีชีวิตที่มีความสุขด้วยกันทั้งนั้น แต่ถ้าถามต่อไปอีกว่า ความสุขของคุณคืออะไร คำตอบของแต่ละคนคงแตกต่างกันออกไปได้หลากหลายมากมาย สำหรับคนที่มีพร้อมทุกอย่าง ทั้งรูปร่าง หน้าตา สมบัติพัสถาน เชื่อว่าใครหลายคนคงคิดและมองว่าเขาเหล่านั้นต้องมีความสุขมากอย่างแน่นอน แต่ในความเป็นจริงอาจไม่ได้เป็นเช่นนั้นก็ได้ ทั้งนี้เพราะความสุขในชีวิตคน ไม่ได้มีเฉพาะความสุขทางกาย แต่ยังมีเรื่องของความสุขทางใจอีกด้วย ซึ่งในชีวิตคนส่วนใหญ่ ความสุขทางใจ เป็นตัวกำหนดเรื่องของความสุขในชีวิตมากกว่าความสุขทางกาย ความสุขในชีวิตประกอบด้วยความสุขทางกาย และความสุขทางใจ ความสุขทางกายส่วนใหญ่ เป็นความสุขที่ได้จากการได้ตอบสนองการเสพทางกาย ผ่านประสาททางรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ตอบสนองความอยาก ความหิว ทำให้เกิดความอิ่ม ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการเสพทางวัตถุ เป็นความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุด นอกจากการตอบสนองความต้องการเสพทางกายแล้ว ความสุขทางกายอีกด้านหนึ่งคือ การไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องป่วยทางกาย นั่นก็คือการมีสุขภาพแข็งแรง ซึ่งส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ครบหมู่ ออกกำลังกาย เพิ่มเสริมสร้างความแข็งแรง การพักผ่อน ภูมิต้านทานโรค ทำให้ไม่เกิดอาการเจ็บป่วยได้ง่าย ส่วนความสุขทางใจ เป็นความสุขที่ซับซ้อน และไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า เหมือนความสุขทางกาย เป็นความสุขที่เกิดจากความรู้สึกเต็มทางด้านจิตใจ ไม่รู้สึกว่าตัวฉันขาดอะไร คนที่ไม่ค่อยมีความสุขทางด้านจิตใจ สาเหตุใหญ่เกิดจากความรู้สึก ไม่มั่นใจในตัวเองว่ามีคุณค่าพอหรือดีพอ เป็นคนเก่งพอหรือไม่ ฉลาดพอหรือไม่ เป็นลูกที่ดีพอหรือไม่ เป็นพี่น้องที่ดีพอหรือไม่ เป็นพ่อแม่ที่ดีพอหรือไม่ ดังนั้นจึงทำให้เกิดความเปรียบเทียบ ตนเองกับผู้อื่นตลอดเวลาว่า ตนเองด้อยกว่าผู้อื่นหรือไม่ ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบที่เกิดขึ้นเกือบตลอดชีวิต และส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เหนือกว่า เมื่อรู้สึกว่าตนเองด้อยกว่า ซึ่งหลายครั้งเกิดจากการมองตัวเองในด้านลบมากเกินไป ทำให้เกิดความรู้สึกด้อยค่า ผิดหวัง ท้อแท้ หรือซึมเศร้า ในบางรายอาจเกิดเป็นความรู้สึกว่าด้อยกว่า พ่ายแพ้ แต่ใจไม่ยอมรับ เกิดความรู้สึกไม่พอใจ อิจฉา ริษยา โกรธแค้น ซึ่งเป็นอารมณ์ลบอีกด้านหนึ่ง คนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าพอหรือดีพอ ในระดับจิตใต้สำนึก จึงเป็นคนที่หาความสุขทางใจได้ยาก เมื่อการมองตนเองในแง่บวกทำได้ไม่ดี ก็ทำให้การมองผู้อื่นในแง่บวก มองโลกในแง่ดี ก็ทำได้ยากเช่นกัน ดังนั้นการมีสุขภาพจิตที่ดี จึงจำเป็นต้องฝึกฝนเรื่องการมองตนเองและมองโลกภายนอก คนที่มีสุขภาพกายดี แม้ยังไม่ป่วย ก็ยังต้องออกกำลังกาย วิ่งจ็อกกิ้งเป็นประจำ ทั้งนี้ก็เพื่อเพิ่มภูมิต้านทานโรคทางกาย ทางจิตใจก็เช่นเดียวกัน ถึงแม้ยังไม่ป่วย ก็ควรเพิ่มภูมิต้านทานทางใจด้วยการฝึกจิตใจให้สามารถรู้เท่าทันอารมณ์ ความรู้สึกของตน และสามารถมองตัวเอง รวมทั้งผู้อื่นในแง่บวก แง่ดี ทำให้ตัวเองไม่รู้สึกขาด รู้สึกเต็มทางด้านจิตใจ ทำให้ความคิด ความรู้สึกเปรียบเทียบกับผู้อื่นลดลง ชีวิตที่ต้องวุ่นวายกับการดิ้นรนหาวัตถุ ทรัพย์สิน เพื่อเอาชนะการเปรียบเทียบลดลง โอกาสเกิดอารมณ์ลบ ผิดหวัง ท้อแท้ หรือโกรธ ไม่พอใจที่จะน้อยลง หรือยากขึ้น การสามารถมองผู้อื่นในด้านบวก ช่วยให้คนเราให้อภัยกันง่ายขึ้น การสะสมอารมณ์โกรธ แค้น ไม่พอใจก็มีน้อยลง เกิดมีความสุขทางใจได้ง่าย ความสามารถมีความสุขทางใจเป็นงานยากง่าย ต่างกันในแต่ละคน เนื่องจากต้นทุนทางด้านจิตใจที่รู้สึกว่าเต็มหรือขาดของแต่ละคนไม่เท่ากัน ทั้งนี้ส่วนใหญ่เป็นผลจากการเลี้ยงดูในวัยเด็ก ประสบการณ์ในวัยเด็กที่ได้รับจากพ่อแม่ผู้เลี้ยงดู ดังนั้นผู้ที่มีหน้าที่เลี้ยงดูเด็ก นอกจากดูแลเรื่องสุขภาพทางกายแล้ว สุขภาพทางจิตใจก็มีความสำคัญไม่น้อยกว่ากัน แต่มักถูกละเลยการเลี้ยงดูเด็กให้มีความแข็งแรงทางด้านร่างกายและจิตใจ ผู้เลี้ยงดูจำเป็นต้องสนใจ หาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงดูให้ถูกวิธี โดยเฉพาะในสังคมที่มีความซับซ้อนอย่างมากในยุคปัจจุบัน สำหรับผู้ที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่สุขภาพจิตยังไม่แข็งแรงเพียงพอที่จะรับมือกับปัญหาในชีวิต หรือไม่แข็งแรงเพียงพอที่จะหาความสุขใจในชีวิตได้ ก็ใช่จะสิ้นหวังเสียทีเดียว คนเราสามารถฝึกฝนทักษะทางด้านจิตใจให้มีความแข็งแรงขึ้นได้ ด้วยการศึกษาจากตำรา แนะนำ หรือคอร์สอบรมพัฒนาตนเอง ทั้งนี้ต้องใช้เวลาฝึกฝนปฏิบัติ จะใช้เวลามากหรือน้อยกว่าที่จะดีขึ้น ก็ขึ้นกับต้นทุนความแข็งแรงด้านจิตใจ และการสนใจหมั่นฝึกฝนปฏิบัติของแต่ละคนว่ามีมากหรือน้อยอย่างไร เราจะสร้างสมดุลกายและจิตชีวิตปลอดโรคยังไง ข้อที่1นะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ เพราะการอดนอนทำให้ระบบเผาผลาญในร่างกายไม่ดี 2. เสริมสร้างจิตใจให้แข็งแรง โดยการฝึกทักษะการดูแลจิตใจเพื่อรับมือกับความเครียด 3. คอยสังเกตดูแลเอาใจใส่ตัวเอง ทั้งร่างกายและจิตใจว่าอยู่ในสภาวะสมดุลหรือไม่ 4. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และจำเป็นต่อร่างกาย ดื่มน้ำให้เพียงพอ สุดท้ายนะคะ 5. หมั่นออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬาเพื่อเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง สวัสดีค่ะ